สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะคะเบสกะสิมาเปลี่ยนทริปเที่ยว ให้เป็นเที่ยวทิปหอมบ่ทิปแบบ New Normal ค่ะ โดยเซต Limited Edition Amazing Not Eat ที่รวมสินค้าที่หอมและขายดีที่สุดในภาคอีสาน ดีไซน์เนี่ย สีเขียวสดใสพร้อมความม่วนของประเพณีผีตาโขนของคนอีสาน กล่องด้านในนะคะเป็นลายผ้ามัดหมี่ค่ะ ในเซตกะสิมี body spray hair spray body lotion และสเปรย์ฉีดผ้าหอมด้วยค่ะ น่าหอมมาก หอมมาก
อืมเจ้าคือหอมคักแท้
<laughs> ไปกันเลยค่ะ